ສະບາຍດີ ເສື້ອຕົວເກົ່າເນາະ หาก็เลิกจากห้านมามื้อนี้ ຕົ້ມໝີ່ໄວໆເນາະ ແລ້ວກະມີເຂົ້າຈີ່ ຊື້ມາຈາກໂຮງງານ ແລ້ວກໍແຍກອອກປຸບ ແລ້ວກໍມີຊາລາເປົາ ເອີ ໜຸ່ມກິນ້ອຍຈະກິນຊາລາເປົາກໍຄືເອົາໄສ້ອອກເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ຄ່ອຍມັກຂອງ ອ່າ ລົດຊາດຂອງອັນແປ້ງຊาลาเปาປານໃດ ແລ້ວກໍบี้ໃສ່ນີ້ ຄ້າຍໆຄືເຂົ້າຈີ່ປາເຕ້ນະ ນີ້ສອງອັນເລີຍ ທີ່ກິນໃຫ້ເບິດ ຜູ້ໃດທີ່ບໍ່ມັກລົດຊາດອັນນີ້ກໍເຮັດຄືກິນ້ອຍກໍໄດ້ເດີ້ ນີ້ ແລ້ວກໍມາຈັ່ງຊີ້ບັດນີ້ ອືມ ຮະ ອືມ ເພາະວ່າຊາລາເປົາມັນຫວານ ແຕ່ວ່າໄສ້ເຄັມເນາະ ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ມັກຫວານ ແຕ່ວ່າຮ້ານເພິ່ນຫັ້ນແຊບແລ້ວ ຂຶ້ນກັບຄວາມມັກຂອງແຕ່ລະຄົນເນາະ ແລ້ວກໍຫຸບນ້ຳໃສ່ ອືມ ສຸດຍອດແຊບ ຊິກິນຄຳໃຫຍ່ໆເລີຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງກັນ ອືມ ອືມ ຖ້າເຂົ້າຈີ່ໃໝ່ໆມັນຈະກອບໃຊ່ ເຫັນບໍ່ ກອບ ມັນຈາກໂຮງງານມາເລີຍ ຄວາມແຊບນະ ມີມາມ່າຫໍ່ໜຶ່ງ ແລ້ວກໍມີ ມີພ້ອມ ມີເຜັດ งั้นค่อยจะกินเผ็ดขี้หนู เฉพาะอยู่เฮือนนะ กินเผ็ดขี้หนู ເພາະວ່າເມຍເປັນຄົນອັນນັ້ນ ໄຊຍະບູລີເດ້ ຫຼວງພະບາງ ໄຊຍະບູລີແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າຈະກິນເຜັດນີ້ ມັກເຜັດຂີ້ໜູ ຢ່າງນີ້ຢ່າງຮ້ອນນັ້ນແຫຼະ ຄືເພງໄອ້ເບິດເດ້ กินเผ็ดขี้หนูนี่ถึงเผ็ดส่ำใดก็อย่าแต่บ่ค่อยเจ็บกระเพาะ อันนี้เฉพาะส่วนตัวเด้อผู้อื่นบ่รู้นะแล้วก็ข้าวจี่ <coughs> อันนี้มักแบบนี้เด้อขอโทษครับอันนั้นผู้ที่มักซาลาเปาไส้แซ่บข้อยมักไส้แต่ข้อยบ่มักอันเนื้อของซาลาเปามันมันจะออกหวานนะข้อยบ่มักหวานพอปานใดแต่ว่าหวานข้าวเปียกหวานอันนี้หวานเฝอโอเคข้อยกินหวานแต่หวานแป้งบ่ปานใดอืมคุณเนาะครับขอบใจทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe ให้เพราะว่าข้อยอ่าตัดต่อออกจากอัน YouTube ออกนั่นๆๆคัดจ้อนน้อยๆปุ๊บไปลง TikTok เพราะว่ามีคอมเมนต์ทาง TikTok เขาเจ้าว่า กดให้ละเด้ออืมคันได้ยอดอ่าได้ยอดแล้วสร้างรายได้แล้วปุ๊บอย่าลืมเลี้ยงงัวเด้อเพิ่นว่าโอเคข้อยรับปากข้อยสิเลี้ยงแต่ข้อยต้องสร้างรายได้ให้ก่อนแต่ว่ามันเหลืออีกจักจักคนหนึ่งอีกร้อยคนก็ได้ผ่านพันก็คือสร้างรายได้ได้ปุ๊บแล้วข้อยสิมีกำลังใจบาดนั้นน่ะเข้าใจบ่ความหมายคือมีกำลังใจที่ข้อยเฮ็ดมาแล้วเดี๋ยวช่องข้อยมันมีกินน้อยเฮฮามีเฮียโทมีแล้วแต่อันนี้เป็นของส่วนตัวข้อยอยากลองเฮ็ดส่วนตัวประมาณนั้นสนับสนุนข้อยแหน่อืมเนาะแล้วมีคนคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้กินน้อยเฮ็ดคลิปติดตามชีวิตนักร้องลูกทุ่งข้อยรับประกันว่าข้อยเฮ็ดได้แล้วข้อยรู้อีกว่าไผอยู่ไสไปถามนักร้องลูกทุ่งในประเทศลาวรู้จักกินน้อยบ่เนาะแล้วข้อยรู้อีกข้อยเกิดมาจากวงการตัวนี้ประมาณนั้นแต่ว่าขอช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ข้อย ເພື່ອຫຍັງ ເພື່ອໃຫ້ຂ້ອຍມີກຳລັງໃຈ ແລະຕໍ່ໄປກໍຊິມີຄ່ານ້ຳມັນ ເພາະຂ້ອຍໄປຫາກັບເຈົ້ານີ້ມັນໄກໄດໄປຫານັກຮ້ອງລູກທົ່ງຫັ້ນ ສະຫວັນນະເຂດແນ່ ສາລະວັນແນ່ ຈຳປາສັກ ອັດຕະປືແນ່ ເຊກອງແນ່ ໄກໄດເຮົາຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ງົບເຮົາເອງ ແຕ່ງົບຂ້ອຍຊ່ວງນີ້ຂ້ອຍບອກວ່າຂ້ອຍຂ້ອຍແຈບກັບໂຄວິດອີ່ຫຼີຂ້ອຍບໍ່ມີຂ້ອຍມີແຕ່ຊື່ ຊື່ເທົ່າຊ້າງ ຫາງເທົ່າແມວ ເນາະເຂົ້າໃຈຂ້ອຍຂໍຂໍແຊໃຫ້ແດ່ກົດ Subscribe ແຊກິນນີ້ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະຄືອາຫານຂອງອັນຄົນນອນເດິກແບບແບບນີ້ແຫຼະຄົນນອນເດິກທຸກມື້ອືມຄັນເມື່ອໃດຂ້ອຍຜ່ານເກນປຶບແລ້ວກໍยีໄລຟ໌ສົດທີ່ຂ້ອຍນອນເດິກທຸກມື້ຜ່ານທາງ YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะ Facebook ก็จังว่ากัน Facebook ก็จะฮู้อยู่แล้วอันนี้คืออาหารที่หมักหนักเบิดฮะเบิ่งเท่าตัวนี้อีกอืมไปกินหนูซะอันเสียงกระดิ่งกระดิ่งบ่เห็นนะแมวอืมแมวไล่หนูอยู่บ้านอืมอืมลองไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่บ่มักที่ว่าเนื้อซาลาเปาหวานก็มักไส้มัน กินในไส้มันก็บ่แซ่บต้องเอามาข้าวจี่อืมอืมบ่เบิ่งมือมัน อ่ะเบิดละ อย่าลืมก็แล้วกัน กดติดตามกด Subscribe ให้หนุ่มกินน้อยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แน่ นะ อันใด ที่พี่น้องอ่า เอฟ ซี อยากให้เฮ็ด สิพยายามเฮ็ดแต่ว่าตอนนี้ขอก่อนขอให้มัน หนึ่งพัน ก่อน ขอ กดแชร์ไปขอเบิดอีหลี เบิดอีหลีแล้วก็ แซ่บอีหลี ขอบใจทุกคนบ๊ายบาย